ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับผมก็ห่างหายการไปนานนะครับผมไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงนี้นะครับยุ่งยุ่งกับงานนะครับผมเพราะว่างานค้างเยอะด้วยนะครับผมมีอะไรก็ค้างเยอะนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็มาพามาชมนะครับการควานแข้งนะครับผมแบบอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ บ้านๆเลยนะครับผมเนี่ยแบบจับผมก็สร้างเองนะครับผมแบบง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย เอาเหล็กเหล็กแผ่นนะครับผมแต่หนาหนาอยู่นะครับผมประมาณสิบสองมิลได้อยู่นะครับผม เนี่ยยิ่งหนายิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันแข็งแรงดีนะครับเนี่ย เจาะรูเนี่ยแล้วก็ยึดเนี่ยใส่น็อต ตัวเดียวเองนะครับผมเนี่ย แต่ทำให้มันจับเยอะแบบแข็งแรงก็ยิ่งดีครับยิ่งแข็งแรงยิ่งดีนะครับผม เนี่ย ส่วนนะครับผม เนี่ย มีดที่ผมใช้อ่ะก็คือเนี่ยทุกอย่างในอุปกรณ์อย่างเนี้ย ผมจะสร้างเองเลยนะครับผมเนี่ย ก็คือผมจะกลึงเหล็กนะครับผมกลึงเหล็กเนี่ยข้างในมันให้มันเข้ากับเนี่ยพอดีกับลูกคอลิตที่เรามีอยู่นะครับผม เนี่ยลูกคอลิตนะครับ ก็เจาะรูตับเกลียวนะครับผมใช้เบอร์สิบสองครับน็อต ตัวผู้เบอร์สิบสองครับ ก็มีดผมก็ใช้นะครับ ดอกสว่านเก่าๆนะครับที่หักแล้วนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับผม เพราะผมผมเจาะเนี่ยแบบเนี้ย รูตรงนี้มันตรงอ่ะมันก็จะใช้ดอกที่ไม่ต้องยาวมากมันไม่เหมือนเราเจาะเฉียงแต่เฉียงดีกว่านะครับเฉียงอ่ะ ก็คือเราจะใช้มันมันก็คือดอกตัวหนึ่งอ่ะมันใช้ได้เยอะเลยนะครับในการคว้านนะครับผม มันเยอะอย่างอย่างแบบเนี้ยถ้าเราใส่ยาวมากมันจะ เนี่ยตูดมันมันจะชนนะครับผมมันไม่ได้นะมันต้องใช้สั้นนะครับผมแต่ผมแบบนี้ง่าย นะฮะความเงานะครับผมมันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมผมถือว่าผ่านแล้วนะครับผม เพราะว่าข้างในอ่ะเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ถือว่าถ้าเราใช้เจียมมือ แบบนี้ดีกว่าไง มันเร็วก็เร็วกว่านะครับผมแต่ถ้าอยากเงานะครับผมก็มีดนะครับผมอยู่ที่มีดการลับ เราก็ลับให้คมนะครับแล้วก็ชุบแข็งนะครับผมอย่างนี้ผมไม่ได้ชุบแข็งดีนะครับผมแบบดวนๆนะครับผมแต่ก็ใช้ได้นะครับถ้าอยากให้ดีลับให้คมแล้วก็ชุบแข็งนะครับผมแต่มันก็อยู่องศาอยู่ที่องศาในการลับด้วยนะครับผมยังไงก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยแกนจับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยผมก็สร้างมาเองนะครับผมใช้เหล็กแล้วก็ตับเกลียว เนี่ยตาตับเกลียวที่ผมตับก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมเนี่ยเบอร์สิบเจ็ด เนี่ยผมก็ใช้ดอกที่เอาไว้ตับ นะครับผมตับแขนนะครับผม จานฟังจานไฟนะครับผมเกลียวก็เหวี่ยงฟังจานไฟนะครับเนี่ยเป็นเบอร์สิบสองครับผม ก็คือตัวเนี้ยเราถ้าเราตับเองไม่ได้ก็ซื้อได้นะครับผมหาน็อต เกลียวที่ยาวๆก็ได้นะครับผม เอาแบบยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าความแข็งแรงมันจะ แข็งแรงดีนะครับผมแต่ พวกเนี้ยมัน พวกเนี้ยมันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นมิเนียมอ่ะมันไม่เหมือนเหล็กเหล็กถ้าเป็นเหล็กอ่ะมันแข็งก็คือเราต้องใช้อุปกรณ์ที่มันแข็งแรงกว่านี้แต่ มิเนียมเนี่ยมันยังไงดีมันไม่ต้องแข็งแรงมากแต่ถ้ายิ่งแข็งแรงมันก็ยิ่งดีแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะทำนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็สวัสดีนะครับ